ตามบริบทแล้วโรงเรียนคุณภาพส่วนใหญ่แต่ละอำเภอที่เป็นโรงเรียนคุณภาพก็ไม่ใช่โรงเรียนใหญ่จะเป็นโรงเรียนขนาดกลางขนาดเล็กก็มีเยอะนะคะมีน้อยมากที่จะเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดที่เป็นโรงเรียนคุณภาพอันนั้นเขาจะสามารถพัฒนาได้นะคะอันนี้จะเป็นกระจกสะท้อนจะสอดคล้องกับการประกันคุณภาพของเราเลย ไม่สามารถจะพัฒนาให้อย่างเช่นเราจะไปสร้างตึกใหม่หรือสร้างห้องเรียนใหม่เนี่ยไม่ได้เขาจึงให้เราทำตามบริบทของเราอันนี้นะคะอันนี้ขอเลื่อนเป็นกระบวนการ อันนี้เป็นสิ่งที่จะให้ช่วยกันคิดนะคะ ให้ มีภาพอยู่4ภาพอันนี้ต้องช่วยกันคิดในกลุ่มนะคะในกลุ่มช่วยกันคิดมีภาพอยู่4ภาพ ให้คุณครู ลองดูสิคะว่า ภาพทั้ง4ภาพนี้ภาพไหนควรจะได้ รางวัลชนะเลิศ เดี๋ยวสน.จะถามนะคะ เดี๋ยวให้ ช่วยกันคิด ลองดูนะคะ
ก็โรงเรียนวัดทองนพคุณนะคะไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะแต่มันเป็นความคิดนะคะที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันถูกหรือผิดนะคะมองจากรูปภาพนะคะ ภาพนี้บอกว่าห้วงเวลาแห่งชีวิตนะคะก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าในเรื่องของด้านร่างกายจิตใจนะคะมันก็คือวัฏจักรนะคะของชีวิตของคนเรานะคะไม่ว่าในเรื่องของ การตื่นนอนนะคะเวลาการทำกิจกรรมต่างๆในช่วงชีวิตแต่ละวันของเรานะคะเราเลือกภาพที่หนึ่งนะคะสิ่งที่เราเห็นภาพก็คือมีลูกนกแล้วก็อาจจะเป็นแม่หรือพ่อเป็นการจินตนาการของเด็กๆนะคะ นะคะก็เราจินตนาการว่า เป็นภาพที่ริเริ่มนะคะเริ่มต้นจากพ่อและแม่แล้วก็มีลูกเป็นลูกนกใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเริ่มต้นจากวัยเด็กไปสู่วัยโตหรือวัยผู้ใหญ่การดำเนินชีวิตที่ ในวันข้างหน้าที่ครอบครัว มีความแข็งแกร่งมอบความรักให้กับลูกตั้งแต่แรกเริ่มเหมือนผ้าขาวนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตการเติบโตในวัยผู้ใหญ่เนี่ยของเด็กเนี่ยมีความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็กล้าที่จะเผชิญอุปสรรคในวันข้างหน้านะคะก็เปรียบเสมือนอย่างห้วงเวลาแห่งชีวิตของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางกลุ่มนี้นะคะเลือกภาพที่ 4 ค่ะ เพราะว่าตามความหมายของคำห้วงเวลาเนี่ยมันหมายถึงระยะเวลาหนึ่ง ความหมายเดียวคำว่าช่วง แต่คำว่าห้วงส่วนใหญ่ความหมายแฝงจะใช้ในการเปรียบเทียบกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นภาพที่ 4 สื่อสารได้ดีที่สุดค่ะว่ามันอยู่ในห้วงที่กำลังเป็นนาทีสุดท้ายของชีวิตและภาพอื่นถ้าเอาจริงๆ ถ้าอิงตามพจนานุกรมจริงๆนะคะ ภาพ 3 ก็เข้าค่ะ เพราะว่า ห้วง หมายถึงสิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีอะไรกำหนด อาจจะหมายถึงเต่าที่มีอายุไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้
แต่ให้เลือก
ได้สี่
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณให้กับน้องต้องเลยค่ะ
ค่ะสำหรับบางแก้วนะคะเลือกภาพถ่ายที่ 4 ค่ะเพราะว่า เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิต อย่างเช่นการเกิดการสูญเสียค่ะ ซึ่งว่าภาพที่ 4 นะคะ เป็นภาพที่สะท้อนช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิด ไม่ว่าจะเป็นงูที่ต้องการล่าเพื่อเอาชีวิตรอด หรือว่าจะเป็นตุ๊กแกที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตตัวเองรอดเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะภาพที่
สำหรับห้วงเวลาแห่งชีวิตนะคะ พอดูภาพทั้งสี่ภาพแล้ว ตัดสินจากความรู้สึกแรกอะนะคะว่า <laughs> ยัง รู้สึกว่าภาพที่สี่มันสะท้อนอารมณ์และความรู้สึก ได้เด่นชัดกว่าภาพอื่นๆพอรู้สึกว่าเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตนะคะห้วงเวลาแห่งชีวิตมันจะมีคุณค่าและความหมายมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ห้วงเวลาค่ะมันคือช่วงวัยของแต่ละวัยเกิดแก่เจ็บตายหมดเลยแต่ว่าห้วงเวลาแห่งชีวิตพอมีคำว่าชีวิตขึ้นมารู้สึกว่าสัจธรรมและความตายมันเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้สำหรับชีวิตอะค่ะก็เลยเลือกภาพที่สี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กิจกรรมนี้ไม่มีภาพใดถูกหรือภาพใดผิดแล้วแต่เราคิด เพราะว่า เราดูข้อความห้วงเวลาแห่งชีวิต คืออะไร มีโรงเรียนที่ให้คำนิยามว่าห้วง คือเป็นช่วงเวลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายๆอย่างเขาก็จะมาประกอบกันนะคะ ว่าเราเลือกภาพไหน กลุ่มของท่านใช้วิธีใดในการตัดสินผลเมื่อกี้ เราถามใคร คิดคนเดียวหรือถามเพื่อนถามเพื่อนข้างกลุ่มไหมถามคนนู้นคนนี้ไหม มีตัวเลือกค่ะ7ข้อค่ะ ข้อที่1ผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจ ข้อที่2ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตัดสินใจ 3เฉลี่ยน้ำหนักความคิดเห็นของสมาชิก 4ผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจหลังหารือกับกลุ่ม 5ตัดสินใจ โดยใช้เสียงส่วนน้อยนะคะเสียงข้างน้อย ข้อ 6ตัดสินใจโดยใช้เสียงข้างมากและ 7ตัดสินใจโดยฉันทามติโหคำศัพท์เยอะแยะมากเลยนะคะ พร้อมนะคะ ของหนองยาป้องค่ะ
ของยาป้องเราเลือกมากสุดนี่ก็คืออันดับ3ครับสีเขียวเฉลี่ยน้ำหนักความคิดเห็นของสมาชิกแล้วก็ไล่ไปที่อันดับ2คือผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตัดสินใจนะครับตามมาด้วยหมายเลข6ตัดสินใจโดยเสียงข้างมากแล้วก็เป็นเลข5ครับตัดสินใจโดยเสียงข้างน้อยโดยคณะกรรมการ แล้วก็เป็นลำดับที่7ตัดสินใจโดยฉันทามติ ลำดับที่4นะครับผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจหลังหารือกับกลุ่ม อันดับสุดท้ายก็จะเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจครับก็จะเรียงสีตามไฟจราจรนะ แดงเขียวเหลืองแดงเหลืองเขียว เอาที่สบายใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะของโรงเรียนวัดบางแก้วนะคะก็ได้เรียงลำดับนะคะการมีส่วนร่วมจากมากไปน้อยนะคะโดยเริ่มจากการข้อที่7ค่ะตัดสินโดยใช้ฉันทามติค่ะก็คือการพูดคุยร่วมกันและหาข้อตกลงที่ดีที่สุดค่ะแล้วก็ข้อที่3ค่ะการเฉลี่ยน้ำหนักความคิดเห็นของสมาชิกข้อที่6ค่ะการตัดสินโดยใช้เสียงข้างมากจากนั้นก็ข้อที่5ค่ะการตัดสินโดยเสียงข้างน้อยข้อที่4ตัดสินโดยผู้มีอำนาจหลังจากหารือค่ะแล้วก็ข้อที่2ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตัดสินค่ะและสุดท้ายคือผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินเพียงคนเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวัดทองนะคะเราเลือกหัวข้อที่1คือหมายเลข7นะคะการตัดสินใจโดยฉันทามตินะคะของคณะของโรงเรียนวัดทองนพคุณนะคะแล้วก็ลำดับต่อมาเป็นหัวข้อที่6นะคะตัดสินใจโดยเสียงข้างมากนะคะแล้วก็หัวข้อที่3นะคะเฉลี่ยน้ำหนักความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มนะคะต่อไปเป็นหัวข้อที่2นะคะผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตัดสินใจ ต่อลงมาเป็นหัวข้อที่4นะคะผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจ หลังจากหารือกันภายในกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็ต่อด้วยหัวข้อที่5นะคะตัดสินใจโดยเสียงข้างน้อยนะคะก็คือคณะกรรมการสุดท้ายนะคะคือหัวข้อที่1ผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ มากสุดเป็นเลขที่3นะคะเฉลี่ยน้ำหนักความคิดเห็นของสมาชิกนะคะต่อมาเป็นเลขที่6ค่ะตัดสินใจโดยเสียงข้างมากแล้วก็ตามด้วยเลขที่7นะคะ ส่วน เลขที่5กับเลขที่2มองว่าน้ำหนักเท่ากันก็เลยให้อยู่ใน วงโคจรเขาเรียกว่าอะไรวงเดียวกันนะคะมัน รู้สึกว่ามันเท่ากัน เสียงข้างน้อย จริงๆแล้วเสียงข้างน้อยเราอยากให้ผู้เชี่ยวชาญมองเห็นแล้วก็ไม่มองข้ามก็เลยเอาผู้เชี่ยวชาญมาดึงเสียงข้างน้อยไว้ค่ะเลยให้อยู่เท่ากัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น4ค่ะแล้วก็1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะสองโรงเรียนจะเริ่มจาก 7ตัดสินใจโดยฉันทามติ ฉันทามติคืออะไร แปลว่าอะไรคะครูภาษาไทย นิยามให้หน่อยค่ะสรพกลุ่มว่าอะไรนะคะ เห็นพ้องต้องกันทุกคน คิดเหมือนกันนะคะเราเลยเป็นฉันทามติแล้วว่าอันนี้ส่วนอีก2กลุ่มก็จะเห็นว่าข้อ3เฉลี่ยน้ำหนักสมาชิก แล้วถ้ามันได้เท่ากันล่ะคะ อะไรนะคะ ถ้าเท่ากันแล้วถ้าเรียงลำดับ ครูฟังได้ไหม ถ้าสมมุติว่า ขอกลุ่มเรียงลำดับให้หน่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะ ถูกไหมมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนอะถ้าเกิดกรณีถ้า หลายกลุ่มบอกว่าใช้ฉันทามติก็คือทุกคนเห็นพ้องต้องกันถูกไหมฮะอันที่6ก็คือใช้เสียงข้างมากคืออาจจะมีส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วยแต่ยึดเสียงข้างมากประชาธิปไตย อันที่3เฉลี่ยคล้ายๆกัน3กับ6นี่คล้ายๆกันคือเฉลี่ยและอะไรมากกว่าเอานั้นแต่นะครับอันที่5แตกต่าง อันนี้คือส่งตัวแทนเข้าไปโรงเรียนมี20คนส่งตัวแทนเป็นกรรมการอยู่แค่5คน5คนนี้ตัดสินใจยังไงที่ถือว่าเป็น ตัวแทนของทั้งหมดถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดกรณีของ ข้อ4เนี่ย ถ้าข้อ6นะครับ ถ้าข้อ7ข้อ6ข้อ3น้ำหนักเท่ากัน คนตัดสินใจคือ ข้อ1ถูกป่ะเพราะว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะใช่ไหมฮะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ผู้เชี่ยวชาญตัดสินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภายนอก เข้ามาตัดสินให้เราในเมื่อ ทะเลาะกันก็เอานักกฎหมายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตัดสินนะฮะอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นเนี่ย นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ต้องการให้ เกิดผลแบบไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเห็นด้วยกับที่โรงเรียนเสนอก็คือ นะฮะความคิดเห็นของสมาชิกเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็ไปในทิศทางเดียวกันแหละแต่ถ้าเกิดกรณีข้อ7ข้อ6ข้อ3เนี่ยมันเท่ากันก็ต้องไปใช้ข้อ1ถูกไหมฮะผู้มีอำนาจเป็นผู้ตัดสินใจนะครับหรือใช้ข้อ4หลังจากหารือแล้วมันเท่ากันนะครับแต่ถ้าข้อ1เนี่ยคือเผด็จการไปนิดนึง ฉันเอาเลยฉันเอาแบบนี้นะฮะฉันชี้ฉันเอาแบบนี้แต่ข้อ4เนี่ยหลังจาก3 6 7แล้วเนี่ยมันเท่ากันก็ เป็นหน้าที่ของผอ.โรงเรียนแล้วแหละครับที่ต้องตัดสินใจนะเพราะนั้นก็ลำดับความสำคัญมันก็จะประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ผลของสมาชิกที่ ร่วมกันออกมานะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็บรรลุตามเป้าหมายที่ เราต้องการนะครับนะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็พอดี สองนะคะ พอ
ภาษาสองภาษาของเราอ่ะ มันจะอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นแล้วก็แทบจะไม่ใช่ภาษาไทยเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็นำเสนอไปได้วิทยาศาสตร์ก็เช่นกันมันจะมีศัพท์เฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษเลยอะเราคิดว่ามันจะอยู่ได้ในระดับ B1 ได้ จะให้เป็นการทดสอบระดับ B1 ได้เลยนะคะ